หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับแม่กิฟวันนี้เรามาถ่ายคลิป vlog 1วัน บนภูเขาหิมะ
อุ้ย
โอเคแม่กิฟไปเดินสำรวจธรรมชาติกันครับ
ไป เป็นเส้นทางธรรมชาติ
ธรรมชาติที่นี่นะครับคือธรรมชาติแห่งความหนาว มีแต่หิมะ
ดูสิ สีขาวสะอาดตามาก
ขนาดต้นไม้ยังเป็นสีขาวครับแม่กิฟ
ใช่ และจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยหิมะนุ่มมากเลยนะ
ข้างๆอ่ะเหรอ
ใช่
เด็กๆเด็กๆดูสิข้างๆหิมะนุ่มมากแม่กิฟบอกว่าหิมะนุ่มที่สุดเลย ลองดูสิ โหเหมือนเราตักไอติมเลยอะ
เป็นไง เป็นไง
ไหนใส่มือพ่อ หูนุ่มจริงๆนุ่มและเย็นมากๆ
สวยเลย ทุกคนจำได้ไหม จุดนี้ที่เมื่อปีที่แล้วพ่อแบงค์มาถ่ายคลิป
อ๋อ ทุกคนเมื่อปีที่แล้วบ้านหลังเนี้ยที่เราเข้าบ้านไม่ได้อะ
<laughs> จำได้ไหม
บ้านหลังนี้ มีหิมะเต็มบ้านเลย แม่ปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วอีกปีนี้นะครับหิมะเต็มหลังคาหิมะสูงกว่าปีที่แล้วอีก
ดูหลังคาสิ หนานุ่มมาก
เรามา1 ปีผ่านไปบ้านหลังนี้ก็ยังเข้าไม่ได้เลยอะ เราต้องช่วยกันเอาหิมะออกหรือเปล่า
ดูตรงประตูบ้านแล้วสิ
โอ้โหประตูบ้านไม่มีทางเข้าแล้วไปดูหลังคาบ้านสูงกว่าปีที่แล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นรูปปีที่แล้วให้ดูนะปีที่แล้วอะหิมะยังไม่สูงเท่านี้เลย โอ้โหระวังจมหิมะระวังระวังอุ้ยแม่ขาใบจมขาใบจมเอ๊บขึ้นมา
โอ้ย
โอ้
วิ่งมาเดี๋ยววิ่งจมไปดึงน้องมา
บิง ใบช่วยน้องหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ทุกคนตรงนี้ห้ามเดินลงไปเพราะว่ามันเป็นหิมะนุ่ม
ใช่อันตรายมากเลย
นุ่มลงไปบางทีเจอหิมะดูดจะทำยังไง
เมื่อกี้เห็นไหมไบร์ทอะโดด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพ่อแม่
พ่อมันไม่เห็นดูดเลย
หิมะดูด มือเย็นมาก โอ้ย
พ่อไม่ใส่ถุงมือล่ะ
มือเย็นที่สุดมือแข็งไปแล้ว
เด็กๆมาตรงนี้ตรงนั้นอันตรายเดี๋ยวเผื่อตกเขาไป
เดี๋ยวเพื่อตรงนี้มันเป็นยุบลงไปนะแม่เนาะ
ใช่มานี่พ่อแหละนำพาเด็กออกมาเดี๋ยวนี้
พ่อขอโทษ
อันตรายมาก
พ่อขอโทษมาออกมา
ห้ามเข้าไปเล่นนะคะ
แล้วบางทีอะเห็นเป็นหิมะแบบนี้แต่เราไม่รู้ว่ามันแน่นแค่ไหนพอเราเหยียบลงไปปุ๊บมันซุบลงไปเลยนะ
ใช่ มันซูมลงไปค่ะ
มันซุบลงไปเลยวันนี้เราอยู่ที่ hoshino tomamu นะครับเป็นรีสอร์ท เป็นสกีรีสอร์ทเรามาเที่ยวที่นี่3 วัน 2 คืน เขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ด้านบนนะครับเป็น ก้อนเมฆ9ก้อนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเราต้องเดินทางไกลเลยนะไปเดินทางไกลกันครับ เดินทางไกลในอากาศหนาว
ระหว่างทางเราไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่หิมะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
ระหว่างทางเราจะเห็นต้นไม้ที่ไม่เหลือใบให้เห็นแล้ว มีแต่หิมะเกาะเต็มไปหมด นู่นเราขึ้นมาจากตรงนู้นไกลๆมากเลยนะ สูงมากเลยนะ โอ้ ขึ้นมาไม่ได้ ถ้าตกไปขึ้นมาไม่ได้
โอ้แม่มีคนเล่นสกีลงมา
สโนว์บอร์ด
จากหน้าผา เขาเรียกว่าสโนว์บอร์ดได้ไงลงมาอีกแล้วอันนี้สกี
พ่อเขาเขียนว่าแบบมันอันตรายเปล่า
มีป้ายนะครับมีป้ายว่าให้ระวังสกีกับสโนว์บอร์ดระหว่างทางนี้จะมีคนเล่นสกีลงมาจากด้านบนด้วยทุกคน นั่นไงแม่กิ๊บที่นั่ง ที่อยู่สูงและหนาว
เขาให้เรานั่งทำอะไรอะชมวิวเหรอ
นั่งถ่ายรูปถึงแล้วครับทุกคนจุดที่2นะครับในการนั่งดูก้อนเมฆก็คือตรงนี้นี่เองเขาสามารถให้เราขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะครับ ดูสิเหมือนเรานั่งยื่นไปบนหน้าผาเลยไบร์ทต้องให้พ่อช่วยไบร์ทขึ้นได้ไหมค่อยๆนะ แม่น้องไบร์ทขึ้นได้ โหน้องไบร์ทเก่งมากอะขึ้นได้อะ แม่ดูสิ
เก่งมาก
มาเดี๋ยวพ่อไปช่วยบิงก่อน โอเค <laughs> สูงมาก ไม่เก็บตรงนี้ สูงมากอะ เห็นแต่หน้าผาภูเขาอะ เป็นหน้าผาหิมะอะ
โห
และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็นั่งอยู่บนจุดชมวิวที่สูงมากๆสวยไหม ดูต้นไม้ต้นนั้นสิเหมือนมีหิมะเกาะต้นไม้เลย ทุกคนเราเจอเก้าอี้สูงเสียดฟ้าบนน้ำแข็งหิมะเดี๋ยวพ่อขึ้นให้ดูนะ สูงมากเลยนี่เดี๋ยวพ่อเอากล้องมาถ่ายข้างล่างนะ มา ดูสิเด็กๆอยู่ตรงนี้ส่วนพ่อแบงค์อยู่ข้างบนแบบนี้ ข้างบนนี้มีราวเหล็กเอาไว้ให้จับแล้วก็มองลงไปเห็น วิวธรรมชาติที่สวยแบบนี้ครับ โอ้โห อากาศดีมากหนาวมากๆไปขึ้นแล้วขึ้นอีกครับ
ไประหว่างนี้เราเดินกัน
อีกก้าวหนึ่งครับ โอเคขึ้นแล้วก็นั่งเลยครับเหมือนน้องไบร์ทปีนเลยเอ๊ะแบบนี้น้องบิงก็ปีนได้นะสิบิงมาลองปีนเอาละครับน้องบิงนะครับจะปีนขึ้นไปบน เก้าอี้ที่สูงมากๆโอ้โหโอ้โหระหว่างทางนะครับมีคนเล่นสกีด้วยนะครับส่วนน้องบิงขึ้นไปสูงแล้วบิงเหลืออีกก้าวเดียวก็เอาก้นเข้าไปนั่งเลยครับ โอ้โห บิงเก่งมากอะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ยังไงเนี่ยเก่งมาก ใช่วิวสวยมากดูสิ ดูน้องบิงนั่งอยู่ตรงนี้คือแบบ โอ้โห ดูนี่อันนี้คือภาพที่น้องไบร์ทมองเห็นนะครับ นี่ถ้าไบร์ทมองไปทางซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ มองไปทางขวาก็จะเจอน้องบิงน้องบิงนั่งอยู่แบบนี้ น้องบิงครับน้องบิงกล้าลงไหมลงไหวไหมไปเราไปดูจุดชมวิวจุดที่3แล้วบิงลงได้บิงขี่คอพ่อหรือว่าหนูจะลงเองครับ อ๋อบิงเขาลงได้ โหทุกคนตอนนี้น้องบิงกำลังลงจากเก้าอี้ที่สูงมากๆอีกนิดเดียวครับบิงถึงแล้วบิง เก่งมากไปกันต่อครับ ไปหาแม่กิฟกันแม่กิฟอยู่ตรงนู้นแล้ว เมื่อเราเดินต่อไปนะครับเราจะเจอกับจุดชมวิวจุดต่อไปนั่นก็คือสะพานโค้งโอ้เป็นสะพานกระจกแน่ๆเลยอะทุกคนเราเจอสะพานกระจกโอ้แม่กิฟวิวฝั่งนี้ก็สวย น่าเดินมากๆเรากล้าเข้าไปเดินไหมเนี่ยแม่ กล้าไหมครับ แม่กิฟกล้าเข้าไหมครับไปแม่กิฟพาลูกเข้าไปเลยครับไปเราจะเข้าไปแล้วนะครับ โอ้เราไม่เสียแรงเปล่าเลยนะเราขึ้นมาแล้วเราได้เจอวิวแบบนี้หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะครับนอกจากที่นี่บิงเข้าไปเลยครับ โอ้ระวังลื่นนะครับน้องบิงเวลาเดินน้องบิงก็ตักหิมะไปด้วยเหรอตักตรงนี้ให้พ่อหน่อยครับ โอเคตักหิมะใส่มือพ่อ โอ้ ไปกัน แม่กิฟอยู่ตรงนั้นแล้วมันเป็นกระจกหรือเปล่าวะทางเดินน่ะเรามองไม่เห็นแล้วเนาะ
ไม่รู้เลยอะมีแต่หิมะ
ใช่ กลายเป็นทางเดินหิมะไปหมดเลยอ่ะ
วิวคือสุดยอด
แม่กิฟรู้สึกหวาดเสียวไหม
ไม่เลย
แม่กิฟรู้สึกแข็งแรงมั่นคงเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดเป็นกระจกคงหวาดเสียวกว่านี้
อ๋อ
พ่อดูต้นไม้นี่ดิสวยมาก
อุ้ย
ดูกิ่งเขาเป็นแบบหิมะแบบ
ใช่
ทั้งหมดเลยอะ
เป็นต้นไม้กิ่งหิมะนั่นแล้วตรงนั้นก็มีเพื่อนๆกำลังเล่นสกีลงไป
สวยมาก
สวยมากแม่แล้วดูฝั่งนู้นสิดูภูเขา สันเขามีแต่หิมะทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
แม่เหมือนเราอยู่ยุโรปเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เรากำลังเดินผ่าน ช่องแคบนะครับเดินผ่านช่องแคบที่เป็นสะพานไม้โค้งแบบนี้ครับ บิงไบค์ตามพ่อแบงค์มาได้ครับ
เขาบอกว่าเป็น cloud walk พ่อ
อ๋อ cloud walk cloud walk ก็แปลว่าทางเดินก้อนเมฆ อ๋อเขามีป้ายอยู่นะครับเป็นป้าย cloud walk ถ่ายรูปกันนะครับ พร้อมไหม 1 2 3ติ๊กกี้1 2 3ตุ๊กกูเอาแบบอิสระอิสระพูดชื่อน้องบิงนะตอนนี้1 2 3น้องบิงต่อไปน้องไบร์ท1 2 3น้องไบร์ทต่อไปแม่กิฟแม่กิฟก่อน1 2 3แม่กิฟ ครั้งสุดท้ายพ่อแบงค์นะ1 2 3พ่อแบงค์
พ่อแบงค์ เสียดายที่ไม่ได้จับก้อนเมฆ
เสียดายเนาะที่ก้อนเมฆไม่มาหาเราแต่ไม่เป็นไรเราได้จับหิมะ หิมะเยอะมากเลย ไปกันต่อครับ ดูสิได้พี่เขาจะลงสกีแบบสูงแล้วเรามาดูพี่เขาลงกันเอาใจช่วยเอาใจช่วยพี่ๆด้วย
เหรอ
พี่ๆเขาจะลงแล้วทุกคน
เขาดูทางอยู่ว่าจะต้องไปยังไงเพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่เนี่ย
เขาดูทางเขาดูลมอยู่ ใช่แต่มันมีเหมือนมีรอยคนลงไปเนอะ
ใช่
เฮ้ยลงได้เหรอตรงเนี้ย
มันลงไปได้ ลงได้
มันเป็นทางลงของนักสกีเหรอ
จริงมันลงได้
เอาละครับ พี่เขาจะลงแล้วอุ้ยเดี๋ยวพ่อแบงค์ซูมให้ดูเขาจะลงแล้วอ่ะ
หนูรอกับพ่อได้
อุ้ยอุ้ยทุกคนลงไปแล้วหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะลงอีกคนนึงแล้ว
พ่อดูเหมือนว่ามันง่ายนะ
เฮ้ย ลงไปแล้ว เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
พ่อแบงค์เหมือนเขาดูว่าเราต้องไปทางไหนอะเหมือนแมวอะ
เฮ้ย เขาลงเหมือนอะไรนะ
แมว
เหมือนแมวเลยเหรอ
เขาแบบต้องดูก่อนว่าเราต้องไปทางไหน
ทุกคนเขาลง เขาขับสกีลงไปแบบนี้เลยตรงหน้าผาสูงชันอะแต่ว่าไม่เป็นอะไรด้วยนะลงเขาด้วยความเร็วสูง น้องไบร์ทถ้าเกิดคนเล่นไม่เก่งอะ ถ้าเกิดแบบฝึกใหม่อะต้องลงทางนี้นะ
ใช
นี่ตรงนี้เป็นทางลงแบบเป็นเหมือนถนน
่
มาอีกแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้วไบร์ทเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่สกี
คนนี้เป็นสโนว์บอร์ด
ใช่สโนว์บอร์ด
โหพ่อนี่ยากเลย
ใช่คนนี้เป็นสโนว์บอร์ด โอ้สโนว์บอร์ดเขายังไม่ลงวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการขับสกีเล่นสกีลงหิมะนะครับ แต่ว่าเราก็เจอสโนว์บอร์ดด้วยนะ แล้วก็มีทางเดินถ่ายรูป มีจุดชมวิวเต็มไปหมดเลยครับบางคนน่ะเขาก็ลงจากภูเขาลูกนี้ถ้าปีหน้านะครับน้องไบร์ทก็จะอายุ9ขวบแล้วพ่อแบงค์อ่ะ
10
ปีหน้า10แล้วเหรอพ่อแบงค์อ่ะจะให้น้องไบร์ทฝึกเล่นสกีลงภูเขาแบบนี้แหละ
ก็ปีนี้หนู9แล้ว
ปีนี้ไบร์ท9แล้วใช่ไหม
พ่อยังจำไม่ได้เหรอ
พ่อแบงค์ลืมแล้วสิ
พ่อ
ว่าไงครับลูก
จำไม่ได้อะ
พ่อจำไม่ได้แล้วน้องไบร์ท9ขวบแล้วเหรอเนี่ย
ใช
โอ้โห
่
นี่น้องไบร์ทอยู่ป.3 แล้วเหรอ
ปจะขึ้นป.4 แล้ว
ฮะ น้องไบร์ทจะขึ้นป.4 แล้ว ไวมากๆไบร์ทกินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมโตไวจัง
คนปกตินี่แหละ
อ๋อ น้องไบร์ทกลายเป็นเด็กโตแล้วครับดังนั้นคนที่ดูอยู่อ่ะก็ต้องเป็นน้องหมดเลยสิต้องเรียกว่าพี่ไบร์ทแล้วสิ ใช่ไหม ต้องเรียกไบร์ทว่าพี่ไบร์ทไบร์ทคนนั้นเป็นเหมือนเด็กเลยอ่ะเด็กเขาถือหิมะก้อนใหญ่มากอ่ะ
ใช่
โอ้โหทุกคนเราเจอคนถือหิมะก้อนใหญ่ ถือไหวด้วยอ่ะอึ๊บอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมาโอ้โห อุ้ยหิมะแตก โอ้
พ่อเขาลงมาจากบนนั้น
อุ้ยมีคนลงมาอีกแล้ว
หน้าพ่อคนที่เล่นสกีเขาขึ้นอันนั้น
อ๋อคนที่เล่นสกีเขาขึ้นไปข้างบนนู้นใช่ไหมครับ
ใช
แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับบายไปดูต้นไม้ตรงนี้สิต้นไม้ไม่มีใบเลยบายดูสิ
่
โหแบบนี้ต้นไม้จะตายหมดไหมครับเนี่ยน้องไบร์ทครับรอพ่อด้วย
เร็วๆบิงกับแม่กิ๊บเดี๋ยวเขาไปก่อนหรอก
โอเคไม่เป็นไรบิงกับแม่กิฟเขาเข้าไปรอในที่อบอุ่น น้องไบร์ททนหนาวไหวไหม
ไหว
น้องไบร์ทสู้ไหวใช่ไหม
ใช่
โอเค น้องไบร์ทนั่งตรงนั้นได้ไหม โอเคดิเดี๋ยวพ่อนั่งให้ดู โอเค นี่ดูขาพ่อสิทุกคน ขาพ่อเหยียบหิมะ
ตกลงไปอ่ะไม่ตกลงไปไม่เจ็บแต่ว่าจะขึ้นมาไม่ได้
แบบ ใช่ตกลงไปไม่เจ็บนะเพราะมันเป็นนุ่มมาก
แต่ว่ามันแบบมันจะลึกลงไปเดี๋ยวเราจะขึ้นมาไม่ได้
ใช่เราขึ้นยากเลยนะ ดังนั้นเวลาเดินบนหิมะต้องเดินห่างๆกับหน้าผาแบบนี้เนาะ
ใช่
โอเคน้องไบร์ทครับน้องไบร์ทเอาอันนี้ปั้นให้พ่อหน่อยลูกหนึ่ง โอเคเพราะว่าตรงนี้มันนุ่มนี่เอาตรงนี้
ได้
นุ่มไหมนุ่มมาก
อ้าว
อุ้ยแตกมันนุ่มจนแตกอ่ะดูมือพ่อแบงค์ มือพ่อแบงค์แบบติดหิมะเต็มไปหมดเลย ไปกันต่อไหมครับ
ได้
ไปน้องไบร์ทครับถ้าเราเดินไปอีกหน่อยอ่ะเราจะเจอบ้านอยู่หลังนึงนะที่เป็นบ้านแบบจมหิมะไปแล้วอ่ะ
ใช่
ไปดูกัน น้องไบร์ทน้องไบร์ทพูดว่าอะไรนะ
เจอรูปู
รูปูมีด้วยเหรอที่หิมะแบบนี้ไม่มีปูหรอกไหนรูปูอยู่ไหน
มี
ไม่ใช่รูปูอยู่นี่ครับ
<laughs>
นี่รูปูอยู่นี่หนูต้องแหย่เข้าไป ใช่ อุ้ย
พ่อ
แตกกระจายแต่ไม่มีปูปูก็อยู่ไม่ได้หรอกหนาวขนาดนี้ หนาวขนาดนี้ปูก็คงตายไปแล้ว
ปูตายแล้วใช่
บายพ่อแบงค์เจอแล้วบ้านหลังนี้จมหิมะไปหมดเลยนี่แหละบายน้องบายเห็นไหมบ้านหลังนี้แหละจมหิมะไปแล้ว มาบายบายเอาที่ตักหิมะมาให้พ่ออันนึง
พ่อนี่เป็นน้ำแข็งเลย
และตอนนี้เราก็ต้องเอาหิมะออกจากหลังคาให้หมด เอาหิมะออกเลยครับ
พ่อเป็นน้ำแข็งเลย
ข้างบนนั้นแข็งมากเลยเหรอ
ใช่
โห เคลียร์ออกเคลียร์ออก
พ่อตรงนี้จมแล้วนะ
มา
ไม่ได้ละ
บายบายพ่อแบงค์คิดว่าเราไปดูคลิปเก่าดีกว่าคลิปเก่าเราเคยเอาออกแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหมโอเคไปดูคลิปเก่ากันครับที่เราเอาหิมะอันนี้ออกจากหลังคา สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube มาอยู่บนภูเขาหิมะที่อยู่ไกลมากๆครับแล้ววันนี้บ้านของเราคือหลังนี้ครับบ้านของเราเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะ ใช่เข้าบ้านไม่ได้แบบนี้เราต้องใช้ชีวิตอยู่หน้าบ้านดูสิครับทุกคนหน้าบ้านเราไม่มีของกินเลยอะน้ำก็ไม่มี เราต้องมาช่วยกันหาทางเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองเปิดประตูดูดูสิครับประตูเราเต็มไปด้วยหิมะแบบนี้ ประตูเรามันเข้าไม่ได้ครับ เปิดก็เปิดไม่ได้หิมะกั้นไว้เต็มไปหมด แล้วทุกคนเชื่อไหมหลังคามันใกล้จะถล่มลงมาแล้วข้างบนนั้นหลังคาหนักมากเพราะหิมะมันท่วมหลังคาพ่อแบงค์อ่ะเขี่ยออกมาเขี่ยเท่าไหร่ก็ไม่หมด เนี่ยดูสิ หูหลังคาเป็นหิมะแบบนี้ เอาไม่ออกครับทุกคนน้องบิงกำลังหาทางเข้าตรงหน้าต่าง น้องบิงเจอทางเข้าไหมครับ ตอนนี้น้องบิงกำลังเคาะประตูเคาะหน้าต่างอยู่อ๋อน้องบิงมีที่ปั้นหิมะเหรอครับน้องบิงลองปั้นตรงนี้อันนึงดูซิว่าจะได้เป็นกลมๆไหมเราจะทำหิมะก้อนกลมนะครับทั้งหมด5ก้อน เราจะมาลองเฟี้ยงหิมะกันดู โอ้โหน้องบิงทำได้ครับนี่ หิมะกลมก้อนที่1เสร็จแล้วว่าไงครับบิง ก้อนไหนสวยก้อนไหนสวยโอ้โหมีสองก้อนแล้วพ่อเอาสองก้อนเลยพ่อจะปาไปที่ตรงข้างบ้านตรงนี้เพื่อจะเข้าได้ ปุ้งโอ้โหทำเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้แล้วดูตรงนี้สิครับทุกคนเราจะมองเห็นภูเขานะครับเพราะเราอยู่ข้างบนสูงสุด วันนี้เป็นวันหิมะตกลงมาอีกแล้วโอ้ ประตูบ้านคือแบบกรเราหายไปแล้วอะ ว่าไงครับไบร์ทไบร์ทเขี่ยออกมา หิมะมันแข็งเขี่ยออกมา ทุกคนครับเราต้องเอาหิมะออกกันเนี่ยไม่งั้นหลังคาจะพัง โอ้โห โอ้โหเอาหิมะออกครับ เอาหิมะออกให้หมด โอ้โห โอ้โห หิมะเยอะหลังคาเลยบิงบิงเรามาช่วยกันถ้าเราเอาหิมะออกอะเราถึงจะได้เข้าบ้านโอ้ข้างนี้ก็เยอะอะ อุ้ยแล้วเราจะเข้าได้เหรอ บิงบิงนอนหน้าบ้านเลยเหรอ เราเข้าบ้านไม่ได้เราต้องแย่แน่น้องบิงต้องนอนหน้าบ้าน โอ้โหมันติดแน่นแบบนี้เลยมีใครอยู่ไหมเนี่ยไม่ว่าไงโอ้ดูรองเท้าใบ
พ่อหนูกลัวมันเข้า
ใช่ถ้ามันเข้ามันอาจจะบาดเจ็บได้
พ่อจะทำให้มันเยอะขึ้น
โอเคพ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อช่วยปัดเอาไงดีครับทุกคนเราต้องเขี่ยตรงนี้ออก เด็กๆไม่ช่วยกันหาทางเข้าบ้านเลยเราจะเข้าได้ไหมอ่ะอยากเล่นตรงนี้ก่อนเหรองั้นเรามาถ่ายคลิปเล่นกันก่อนไหมถ้าเล่นเสร็จแล้วเราจะหาวิธีเข้าบ้าน เรามาหิมะเราก็เลยมาเล่นแบบนี้ครับ นี่เราจะมาถ่ายคลิปเล่นหิมะกันก่อน โอเคทำแบบนี้ครับทำเป็นชั้นๆแบบนี้ มีหลายอันระวังไว้เลยนะครับ ระหว่างที่เราเล่นกันอยู่นี้นะครับพ่อแบงก์ก็เลยคิดไอเดียออกว่าเราจะถ่ายคลิปขุดทรายหิมะขุดหิมะปริศนาดีไหมเผื่อเราจะเจอของกินอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปขุดตรงนั้นนะครับมาทุกคนเตรียมเครื่องมือมาเราจะใช้อันนี้แหละในการขุดอันนี้เป็นการที่คีบหิมะอ่ะเอาไปทุกคนครับอยู่ตรงนั้นนะครับตามพ่อแบงค์มาทุกคนใครหาเจอก่อนชนะ มาใครหาเจอก่อนชนะเนี่ยอยู่แถวนี้แหละมาครับเราจะขุดทรายปริศนาแต่อันนี้ไม่ใช่ทรายเป็นขุดหิมะปริศนา อุ้ย เจอแล้วครับหนึ่งตัวเอาละครับขุดแล้วอุ้ย อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วครับทุกคน เราเจอแล้วคนละตัว นี่ครับทุกคนขุดออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่จะมีสีแดงๆแบบนี้ครับอยู่ใต้หิมะเพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรอุ้ย มีตาด้วยอุ้ย อุ้ยมันคือขนมเดี๋ยวก่อนนะ นี่ บิงของบิงได้ตัวสีแดงขนมเพมอเอเลี่ยน เอาไปของบิงเอาไปครับเราวางไว้ตรงนี้ทำบ้านให้เอเลี่ยนดีกว่าเราจะกบไว้ตรงนี้ให้กัมมี่ของเรามันเป็นน้ำแข็งเลยเวลากินมันจะกรอบอร่อยอ่ะกบไว้กบไว้แล้วของไบร์ทตัวสีเขียวอยู่ไหน โอ้ของไบร์ทตัวเขียวอยู่กลางถนนเลย โอเคเราจะ ทำกบไว้ เราจะแช่เอเลี่ยนให้มันแข็งมากๆเลย แช่เอเลี่ยนให้แข็งแบบนี้โอ้น้องไบร์ทเอาหิมะตรงนั้นเหรอมันนุ่มใช่ไหม โอเคเราใช้หิมะนุ่มครับ โอเคเอาให้เต็มเลย
เรียกพ่อ
โอ้ตัวอะไรอ่ะ หุยเราเจอนก กา
พ่อ
พ่อ นกกาเรียกว่าพ่อพ่อโอเคครับระหว่างนี้นะครับเราเข้าบ้านไม่ได้เราเลยมาเล่นขูดทรายหิมะนะครับเราเจอเอเลี่ยนสีเขียวเรา กบน้ำแข็งไว้ เผื่อว่ามันจะแข็งถ้าแข็งแล้วอาจจะอร่อยขนมเพมอแช่หิมะครับทุกคน
แช่ตู้เย็น
ขนมเพมอทำแบบนี้เหมือนแช่ตู้เย็นเลยเนาะ ใช่ใช่ เหมือนแช่ช่องฟรีซอะ
เราหาขนมเจอแล้ว
หาขนมเจอแล้วเราเอามาแช่ช่องฟรีซเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน บายบายเอาบนหลังคามาบนหลังคา โอเค โอ้โห ได้เยอะมาก เราได้หิมะมาเยอะมาก โอ้โห กบไว้กบไว้ ข้างใต้นี้แหละมันน่ากินมากๆเราจะกบไว้ในนี้ทั้งหมด1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเรามาดูกัน1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับทุกคน
อยากกิน
อยากกินกันแล้วเหรอโอ้โหแกะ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 อุ้ยแข็ง เอเลี่ยนแข็งแล้วเอเลี่ยนกรอบมาพ่อแกะให้ มาเดี๋ยวพ่อแกะ
แกะได้แล้ว แกะได้แล้ว
อู้มันแกะง่ายเลยอ่ะ หูพอมันแข็งแล้วมันแกะง่าย เอาละครับทุกคน เราจะกินกันแล้ว ออกมาแล้วครับตัวเขียวออกมาแล้วโอ้โห แข็งมาก ไหนมันไม่ยืดเลยอ่ะปกติมันจะยืดเนาะโอ้แข็งมากกัดแขนกัดขาเข้าไปแล้ว เรามากินเอเลี่ยน
ไม่ได้
กัดไม่ได้มันแข็งกัดหัวเลย กัดไม่ได้มันแข็ง
ฟัน
ใช่ เอเลี่ยนแข็งไปแล้วมันกินไม่ได้อะครับทุกคน
แข็ง
อ่ะของบิงแกะได้ไหมบิงแกะได้แล้ว อู้มันแกะยากนะเพราะถุงมือเราอะถุงมือเรามันใหญ่ อุ้ยออกมาแล้วตัวสีแดงออกมาแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าบิงจะแกะกัดได้ไหม อุ้ยกัดแขน อุ้ยกัดไม่ได้ทุกคนมัน
อ๋อกลับได้แล้วจริงๆ
อุ้ย ใช่มันกัดไม่ได้จริงๆอ่ะลองตรงขาสิตรงแขนนั่นตรงแขนกัดง่าย เอ้ยได้แล้วทุกคนอู้เอเลี่ยนน้ำแข็งวางไว้วางไว้ นี่ แข็งมากแข็งมากของไบร์ทอะอร่อยไหม อุ้ยกินไปกินมาก็อร่อยเหมือนกันนะแม่เอเลี่ยนน้ำแข็ง <laughs> อ่ะบิงอยากกินอีก บิงกินอร่อยเลยพ่อกินด้วย
คอนไปมาแล้ว น่ากิน
โอเคครับทุกคนและนี่คือรูปครอบครัวของเราพ่อแบงค์จะไปนอนข้างบิงนะเด็กๆเตรียมตัวนะไปพ่อแบงค์ไปด้วย
อ่ะเราก็
นี่เอามือเท้าคางนี้เหรอหรือว่ายังไง1 2 3นี่1 2 3ยิ้ม1 2 3หนาวมากหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน
พ่อแบงค์ได้เหรอ
ทุกคน เราถือหิมะมาคนละก้อนเราต้องแบ่งครึ่งกันไป แบ่งครึ่ง
ไม่ได้
แบ่งครึ่ง
หนูไม่ใช่หมายถึงแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหิมะก้อนหนึ่ง
ก็ใช่ไงนี่ไง ได้แล้วหนึ่งก้อนไปกันต่อ เฮ้ยบายดูเด็กคนนั้นสิตัวจิ๋วนิดเดียว
ใช่ตัวจิ๋วว่าเล่นสโนว์บอร์ดด้วย
เด็กตัวจิ๋ว ใช่เด็กตัวจิ๋วเล่นไม่ใช่เล่นสกี
อ๋อเล่นสกี
เด็กตัวจิ๋วเก่งมากทุกคนเราเจอเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยเล่นสกีเก่งมากดูสิ
เด็กผู้หญิง เสื้อสีเหลืองใช่ไหมพ่อ
ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวพ่อแบงค์ขอดูเด็กน้อยออกตัวหน่อยไบร์ทอยู่เป็นเพื่อนพ่อแป๊บนึง เรามาตรงนี้มาตรงนี้ น้องไบร์ทครับน้องไบร์ทดูไว้นะวิธีการเล่นสกีต้องทำยังไงนั่งลงเลยครับ นี่ดูสิวิธีการเล่นสกีเราต้องแต่งตัวให้พร้อมด้วยนะต้องมีแว่นตาด้วยนะ เอาแล้วพี่คนนี้ยืนแล้วพี่คนนี้ยืนแล้วเขาปิดหน้าหมดเลยเนาะ โหพี่คนนี้เขาเป็นสโนว์บอร์ดนะเป็นไม้กระดานแผ่นเดียว ว้าวเก่งมากเก่งมากสุดยอดมาก ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวพ่อติด
เขาจอดเขาจอด
อ๋อใช่สโนว์บอร์ดมันจอดยาก
นู่นนู่นดูกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นจะเป็นเด็กน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเลื่อน
ใช่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยดูคนนี้สิ
พ่อเด็กคนนี้เก่ง
อุ้ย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 เขาล้มเขาล้ม โห
อุ้ยพ่อ
อุ้ยเก่งมาก
เขาทำแบบนี้เลย
อุ้ยเขาไปด้วยกันเลยอะ อุ้ยเขาไปด้วยกันเลยอะ
พ่อแบงค์
เก่งมาก
เขายังทำแบบนั้นได้ไหม
ได้พ่อก็ประคองบิงไปแบบนั้นแหละ
อืม ไปกัน
ไปกันปีหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันปีนี้งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ใจให้ช่างแล้วต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน
ใช่บ๊ายบายบ๊ายบาย